ตอนนี้โรคร้ายมันกำลังคุกคาม ทั่วโลกนะไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะเรามีตัวช่วยให้คุณนะคะคุณสามารถกินสินค้าหรืออาหารเสริมนะคะตัวนี้แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมั่นใจมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า4ตัวนะคะเราเรียกว่า4เทพสถานฟ้ามันมีอะไรบ้างนะคะ คอลลาเจน แล้วก็อันนี้คือสเต็มเซลล์ อันนี้คือโลลิต้านะคะอันนี้คือเมทอกนะคะทั้งหมดมี4ตัวเราเรียกว่า4เทพสถานฟ้าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้คุณฟังนะคะอย่างละเอียดเลยว่า4เทพสถานฟ้าแม่งดียังไงโคตรดีโคตรเจ๋งนะคะใครได้กินโคตรโชคดีนะคะบอกได้เลยว่าคุณต้องเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวที่แบบ สุดยอดขั้นเทพเพราะเหตุผลมันเป็นตัวที่ล้างตับไตลำไส้หลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระให้คุณนั่นหมายความว่าถ้าเกิด หลอดเลือดตับไตมันสะอาดทุกสิ่ง everything jingle bell ร่างกายคุณจะแข็งแรงปราศจากโรค เบาหวานความดันไขมันแน่นอน 1,000,000%ไม่เชื่อคุณลองถามคุณหมอนะคะถ้าเกิด 3-4 ระบบนี้คุณดีมาก สิ่งที่ตามมาคือคุณร่างกายแข็งแรงมากคุณจะรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปหาคุณได้ดีเยี่ยมมากนะคะมันทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนเปรียบเทียบเหมือนกับคุณผัดกับข้าวแล้วไขมันไปติดข้างฝาเวลาคุณเช็ด ยากไหมเหมือนกันถ้าลำไส้หลอดเลือดคุณไม่เคยทำความสะอาดเลยมันก็หนืดถูกไหมเวลามันจะ เขาเรียกอะไร ทำงานมันก็ไม่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดโอเคไหมสิ่งตัวเนี้ย พี่อยากบอกคุณว่ากินง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะมันเปรี้ยวๆหวานๆเพราะเห็นไหมคุณสิตาใส่เป็นผักผลไม้ทั้งหมดเลย ถ้าสมมุติว่าการกินของเราแล้วมันไปช่วยล้างสารพิษด้วยคุณว่าเจ๋งไหม ต้านอนุมูลอิสระให้คุณด้วยเจ๋งมากสำหรับตัวนี้นะคะใครที่เริ่มอยากกินอาหารเสริมคุณต้องกินตัวนี้ก่อนเลยกับคนที่เขาเรียกฮะถ่ายยากคุณรีบกินเลยนะคะบอกได้เลยว่าแม่พี่เป็นคนหนึ่งที่ถ่ายยากมากคุณสามารถกินได้เช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลย2เวลาได้เลยแม่พี่ประมาณ3 4 5 6 7ไม่ถ่ายได้นะคะเจ๋งมากแต่พี่ไม่ใช่เป็นคนถ้า1วันไม่ถ่ายนี่อึดอัดตายเลยนะคะเพราะวันหนึ่งถ่ายประมาณ2รอบนะคะตื่นตี 4 ตี 5นี่ต้อง1ครั้งนะคะเดี๋ยวสายๆอีกสัก1ครั้งนะคะ ระบบขับถ่ายดีมากนะคะแต่ยังต้องกินเลยเพราะพี่คิดว่าตับไตลำไส้หลอดเลือดถ้ามันสะอาดโรคร้ายไม่มาหาเรานะคะไม่อยากเป็นเบาหวานไขมันมันจะมาเป็นแพ็กเกจคุณอยากเป็นไหมถ้าไม่อยากเป็นต้องรีบกินตัวนี้เลยนะคะดีมากนะคะถึงมากที่สุดการชงสามารถชงกับน้ำเปล่าได้สามารถชงกับนมตาหมีนมกระป๋อง10 บาทที่ในเซเว่นคุณสามารถชงได้เลยมันจะรสชาติมันๆหวานๆอร่อยเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ อร่อยแบบบอกไม่ถูกนะคะใครดูวิดีโอพี่ที่คลิป ก่อนๆนั้นพี่อัดวิดีโอให้คุณดูตลอดแล้วนะคะโอเคผ่านนะ ตัวต่อไปอยากแนะนำเลยเป็นตัวคอลลาเจน คอลลาเจนตัวนี้มันทำมาจากอะไร ทำมาจากพืชหมดเลย บีทรูทเห็นไหมเพราะฉะนั้นรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆ หวานๆนะคะ เปรี้ยวนำนิด หวานตามนิดนึงนะคะ คอลลาเจนดียังไง คอลลาเจนทั่วๆไปช่วยอะไรนะคะ เรื่องผิว แต่ของเราช่วยเรื่องผมนะคะ เล็บ กระดูกนะคะ แล้วก็ช่วยดักจับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในหมู ในเป็ด ในไก่ ในผักผลไม้ที่คุณกินทุกวันตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบันคุณอายุเท่าไหร่แล้ว คุณเคย ดักจับสารพิษไหม ไม่เคยนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคย แต่โคตรโชคดีที่เจอตัวนี้ แล้วบอกได้เลยว่าใครที่ขับถ่ายยากกินตัวนี้เข้าไปขับถ่ายง่ายมาก ไม่ได้ปี๊ดปาดปูดปาดนะคะ แต่บอกได้เลยว่าเฮ้ยมันช่วยระบบขับถ่ายคุณดีมากนะคะ โอเคไหมสำหรับตัวนี้ดักจับสารพิษที่อยู่ในผักในหมูในเป็ดในไก่ดีมากนะคะอ่ะผ่านนะ บอกได้เลยไม่เหม็นคาวปลา ไม่เหม็นคาวปลา ทุกคนกำลังถามตัวเองใช่ไหมว่าเหม็นไหม บอกได้เลยไม่เหม็น ถ้าใครบอกว่าเหม็นเอามาคืนเลย เพราะพี่เป็นคนหนึ่งที่กินทุกยี่ห้อมาแล้วเหม็น แต่ยี่ห้อนี้บอกได้เลยไม่เหม็นนะคะ ตัวต่อไปอยากแนะนำคือเป็นตัวนี้คือเอสนา เอสนาคืออะไร เอสนาคือสเต็มเซลล์ ซึ่งสเต็มเซลล์มันช่วย เรื่องผิวแล้วทำให้คุณผิวสวย ช่วยดักจับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในหมูในเป็ดในไก่ในผักในผลไม้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณกิน2ตัวนี้ไป สารพิษที่อยู่ในค้างในร่างกายคุณออกหมดแน่นอน 1,000,000% เท่ากับเหมือน double ถูกไหมแต่สิ่งที่ตามมาของเอสนาคืออะไรรู้ไหมเอสนาดีมากคือสำหรับคนที่เขาเรียกฮะ มีส่วนที่มันสึกหรอ มันจะเข้าไปซ่อมแซมหมดเลย ไม่ว่าหัวจรดเท้าคุณเสียตรงไหนมันเข้าไปเลย สิ่งที่พี่ได้รับคือพี่เป็นแผลในปากคือใต้โคนลิ้น แล้วพี่เทใส่เลยค่ะ แล้วพี่ก็อม ทำแบบนี้2วัน พอวันที่3จะอมอีกที เฮ้ย ฉันไม่เจ็บ ฉันไม่เจ็บแผลแล้ว ลืมไปว่าตัวเองเป็นแผลในปากนะคะ แล้วรสชาติบอกได้เลยว่าอร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ตัวนี้จะหวานนำ เปรี้ยวตามนิดๆนะคะ แล้วก็หอมเมลอนมากๆ ตัวนี้บอกได้เลยว่าคุณสามารถฉีกแล้วเทใส่ปากได้เลย อมนะคะ แล้วก็กินน้ำตามได้เลย ลืมบอกไป สเต็มเซลล์กับฮานิตี้จะออกฤทธิ์ได้ดี คือคุณต้องจิบน้ำทั้งวันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วผิวคุณจะสวยเร็วมากด้วยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งใครที่เป็นไมเกรนบอกได้เลยกินไปไมเกรนหายแน่นอน เพราะพี่หายไปแล้ว ไมเกรนไม่เป็นแล้วนะคะ ไม่เป็นแล้วจริงๆนะคะ ถามว่านี่คือกำไรใช่ไหมพี่ว่ากำไร เพราะสิ่งที่คุณจะทำมาคือ ช่วยดักจับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในหมูในเป็ดในไก่ แต่สิ่งที่คุณได้รับมันมากกว่านั้นไง เฮ้ยมันรักษาแผลในกระเพาะได้ด้วย เฮ้ยรักษากรดไหลย้อนได้ด้วย เฮ้ยเจ๋งไหมนี่คือของแถมนะคะ เพราะพี่เป็นคนหนึ่งซึ่ง จริงๆไม่เชื่อครูจิตาบอกว่าหมากับแมวที่บ้านกัดกัน แล้วบังเอิญมันเป็นแผลครูจิตาฉีกไปเลยค่ะโรยลงมาในแผลหมาแผลแมวพี่ก็เฮ้ยหมากับแมวแม่งหายได้แล้วกูเป็นคน ก็ต้องหายสิวะเทกรอกปากเลยค่ะหายอันนี้รับประกันด้วยเกียรติเลยค่ะว่าพี่ลองแล้วหายจริงๆนะคะหายจริงๆแล้วอร่อยมากคุณสามารถเอาน้ำ1แก้วแล้วก็ฉีก1ซองเทใส่ไปแล้วกินได้เลยตัวนี้คุณสามารถกินได้เต็มที่เลยถึง11 12ซองได้เลยต่อวันนะคะถ้าอยากผิวสวยอยากอะไรแบบกินได้เลยแต่ตัวนี้นะคะคุณกินแค่วันละ2ครั้งพอนะคะเช้ากับเย็นนะคะโอเคเนาะตัวต่อไปอยากแนะนำมากตัวนี้คือโรลิต้าซึ่งเป็นโรลิต้าเป็นอาหารเสริมสำหรับท่านชายและท่านหญิงเน้นท่านชายที่มีปัญหาเรื่องนกเขาไม่ขันนะคุณกินเข้าไปขันแน่นอนขอ15วันนะคะขอ15วันคุณจะเห็นผลเลยว่าเฮ้ยนกเขาคุณขันแล้วกับมะเร็งต่อมลูกหมากคุณสามารถป้องกันไม่ให้มันเป็นได้ มะเร็งต่อมลูกหมากปวดไหมพี่ว่าน่าจะปวดเนาะ เพราะมีคุณลุงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะที่3แต่ตอนนี้หายแล้วนะคะส่วนผู้หญิงบอกได้เลยว่าช่วยลดฝ้ากระนะคะช่วยให้หน้าอกเต่งตึงขึ้นนะคะช่วยดูแลมดลูกคุณมดลูกของคุณมีปัญหาเยอะมากเช่นเมนมาไม่ปกติฤดูขาวออกมาแล้วมีกลิ่นเหม็นลมออกช่องคลอดเวลานอนกับแฟนแล้วหลวมนะคะหรือเมนมาไม่ตาม เขาเรียกคะตามเวลาที่เขากำหนดนะคะคาดเคลื่อนไป2เดือน3เดือนถึงจะมาหรือบางคนเมนออกมาแล้วเป็นริ่มๆเลือดๆนะคะหรือปวดท้องเมนนะคะ ปัญหาของผู้หญิงค่อนข้างเยอะแต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่พี่ท้าพิสูจน์มาเพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีปัญหาพวกนี้นะคะ เลยอยากลอง จัดไปค่ะ2เม็ดก่อนนอนนะคะจัดไปเลย2เม็ดก่อนนอนกินได้3วันเมนพี่มา เชื่อไหมพอเมนมาปุ๊บปกติวันที่3เนี่ยเมนพี่อ่ะมาปุ๊บประมาณที่3พี่จะปวดท้องเมนแบบมากถึงมากที่สุดแบบไม่อยากทำอะไรเลยแต่บอกได้เลยกินไปเลยไม่ปวดท้องจนทุกวันนี้ไม่ปวดท้องเมนอีกเลยลืมความปวดท้องเมนได้เลยแล้วมีปัญหาอย่างหนึ่งคือพี่เป็นคนที่เมนมาแล้วออกมาเป็นวุ้นๆค่ะพอยืนอาบน้ำมันตกดังแพะเคยไหมคะเป็นวุ้นแบบนั้นเลยแต่ด้วยความที่เราคิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แปลกมันก็เฉยๆเพราะเราไม่ได้มีอาการอะไรใช่ไหมก็เฉยๆแต่พอมากินตัวเนี้ย แม่เจ้าเมนของพี่ออกมาเป็นสีแดงแบบแดงสดแล้วไม่มีวุ้นอีกเลยนะคะใครไม่เชื่อก็ลองซื้อไปกินดูตัวนี้ดีมากนะคะใครที่แบบ มีกลิ่นคาวปลาพี่ว่าคุณต้องรีบกินนะเพราะว่ากลิ่นคาวปลามันเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนฟ้องเราอะว่าเฮ้ยมึงล้างไม่ดีเหรอทำไมถึงเหม็นขนาดนั้นพี่เป็นคนหนึ่งที่เคย คาวปลาเนี่ยมันเป็นตอนช่วงที่พี่คลอดลูกใหม่ๆ เขาเรียกคะ เขาเรียกว่าเหมือนน้ำคาวปลาที่มันยังตกค้างอยู่กับเราประมาณเดือนหนึ่งพอเดือนหนึ่งพี่หยุดใช่ไหมคะอยู่ที่บ้านพอวันที่ไปทำงานเนี่ยก็เข้าเดือนที่2แล้วเพื่อนก็มาสะกิดว่าเฮ้ยเหม็นมากเลยว่ะนะคะแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักโลลิต้าเพราะฉะนั้นใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะไปซื้อนะคะมากินได้เลยนะคะสำหรับคนที่คลอดลูกคุณต้องรีบกินเลยนะเพราะว่ามันช่วยขับน้ำคาวปลาให้คุณได้ด้วยนะคะ โอเควันนี้เราจะบอกคุณว่าสีเทพสถานฟ้าทำไมถึงเรียกสีเทพสถานฟ้ารู้ไหมคะเพราะนะคะตัวนี้4ตัวมันสามารถช่วย ป้องกันโรคร้ายของคุณได้เยอะมากมายเบาหวานความดันไขมันแล้วก็ไวรัสด้วยนะคะที่กำลังดังมากกับช่วยป้องกันมะเร็งนะคะช่วยป้องกันมะเร็งและรักษามะเร็งได้ซึ่งคุณลุงเป็นมะเร็งขั้นที่3นะคะคุณลุงกินตัวนี้4ตัวพร้อมๆกันนะคุณลุงตอนนี้ไม่มีเชื้อในร่างกายแล้วเพราะคุณหมอการันตีว่าคุณลุงเชื้อมะเร็งของคุณลุงมันหายไปแล้วมันหายขาดไปแล้วเพราะสิ่งตัวนี้นะคะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณเอาที่คุณสบายใจถ้าเกิดใครสนใจว่าเฮ้ยพี่หนูอยากซื้อกินคุณสามารถคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้นะคะมันเป็นลิงก์ของบริษัทคุณจะได้สินค้าแท้แน่นอนจากบริษัทคุณจะได้รับสินค้าแน่นอนเพราะมันเป็นสินค้าที่สั่งตรงจากบริษัทนะคะลิงก์ใต้นี้คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกฟรีนะคะคุณไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยโอนเงินไหมพี่แล้วพี่จะส่งของให้ไหมเฮ้ยหรือพี่จะโกงคุณไหมไม่ต้องกลัวเพราะมันเป็นลิงก์ของบริษัทคุณสั่งตรงบริษัทคุณได้ของแท้แน่นอนแล้วของถึงบ้านคุณแน่นอนนะคะเพราะทุกสิ่ง everything jingle bell บริษัทเป็นคนจัดส่งไม่ใช่พี่พี่ออกมาแค่เป็นตัวแทนนะคะออกมาบอกคุณว่าเฮ้ยมีสินค้าแบบนี้ในระบบของ TSW นะคะคุณสามารถคลิกเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็คุยกับแอดมินได้เลยนะคะแอดมินเป็นคนคุยกับคุณคุณโอนเงินให้กับบริษัทนะคะแล้วก็คุยกับบริษัทตรงๆไปเลยนะคะคุณรู้สรรพคุณแล้วคุณตัดสินใจเองว่าเฮ้ยชีวิตนี้ เคยดูแลร่างกายไหมคุณเคย รักร่างกายคุณไหมให้กับสิ่งดีๆกับเขาบ้างนะคะเขาจะได้อยู่กับเรานานๆอยู่อย่างมีความสุขนะไปกับสินค้าดีๆของครูสิตานะคะไปนะคะ เย้